พบกับผมนะครับ วันนี้ช่างเป๊กนะครับ วันนี้พามาชมตู้ชุด2x2พร้อมใช้งานนะครับ ตู้ชุดนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอเดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สั่งชุดนี้เข้ามานะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็ สอบถามสั่งเข้ามาได้นะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 30,000 นะครับ 7,500 บาทนะครับ ส่วนอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมี power ขับเบสนะครับ1แท่น ครับ power ขับเสียงกลาง1แท่นนะครับผมแล้วก็ PM แยกซับนะครับ พร้อมสายสัญญาณครบชุดนะครับผม ส่วนตัวตู้ลำโพงก็จะเป็นตู้เบสนะครับ PKW80 นะครับ ใส่ดอก 18 นิ้วนะครับ โครงปั๊มเป็นดอกของโอบอ้อมนะครับ2ใบครับแล้วก็เสียงกลางจะเป็นของ ดอกโอบอ้อมเหมือนกันนะครับ 12 นิ้ว ตัวนี้ตู้เสียงกลางจะเป็นตู้ปากโหลดนะครับ1x1 นะครับ นะข้างในก็จะมี network ให้ด้วยนะครับ ส่วน สายลำโพงก็มีให้นะครับ4เส้นนะครับ เส้นละ 15 เมตร 4 เส้นพร้อมหัว speakon นะครับ ส่วน รายละเอียดอื่นๆก็ตามภาพที่เห็นนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งจองหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 37,500 บาทนะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 065 นะครับ 6581905 นะครับ หรือ Line add ไลน์เข้ามาหาผมได้นะครับ ที่ add ไลน์ 0656581905 นะครับ หรือจะติดต่อทาง Facebook ทักแชทเข้ามานะครับ เป็กทิวเมกซาวได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ รับชมคลิปนี้ หากสนใจก็นะครับ ทักมาคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมกับช่างเป็กนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม